สวัสดีวันเสาร์ครับคุณผู้ชม บริษัท People Farm จำกัด ภูมิใจเสนอ The Oldie Idol รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
เพราะถ้าตอนนี้ถ้าทำอย่างนี้ก็เป็นลม
เนาะหายใจเดี๋ยวไม่
ขึ้นโรงพักอ่ะ
หรอ
ถ้าขึ้นโรงพัก
เขาก็โกรธแม่เคยสัญญาอะไรกันไว้คะอยากรู้จังเลยเรื่องเนี้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม The Oldie Idol เมื่อคราวที่แล้ว เรามีแขกรับเชิญสาวสุดเก๋าเพื่อนซี้ ที่เจอกันทีไรก็มีเรื่องเมาส์กันยาวน่าดูเลยละค่ะ ความสนุกและความสุขที่เราสัมผัสได้ ยังจำได้ดีเลยนะคะ ถึงสัปดาห์นี้เลยค่ะ ที่แน่ๆสองท่านนี้เจอกันทีไร ก็อดไม่ได้ที่จะขอเพลงค่ะ
เย้ แล้ววันนี้สโรก็ยังอยู่กับสองสาววัยเก่าของเรานะคะเรามาเมาส์กันต่อนะแม่เนาะ
ค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
เราถามแม่เมาไปแล้วว่าอยู่วงการมากี่ปีแม่เมาบอกว่าโอ้ยอย่าไปนับเลย
อืม
พอกันไหม
พอกันน่ะไม่แต่แต่แต่มาเขาเข้าวงการก่อนแม่หน่อยนึงแม่เข้าตอนอายุสิบสามแต่เขาเข้าเจ็ดขวบใช่ไหม
เนาะ แม่เมาประกวดแล้วแม่แดงล่ะคะ
แม่แม่แดงก็ประกวดงานวัด
งานวัดเลย
งานวัดลูกเออ
แล้วก็ขึ้นเวทีอย่างนี้เลย
ขึ้นเวทีเราไปยืนร้องไม่มีดนตรีเนี่ย
ไม่มี
หรอ
จริงๆไม่มีดนตรี
ไม่มีไม่มี
ร้องกันสดๆอย่างนี้
ร้อง
เวลาประกวดไม่มี
เลย
สดๆเลยเออ
ดนตรีค่ะคุณอย่ามาเอา backing track ไม่มี
ไม่มี
เออขอ
นะคะ
ไม่มี
backing track เปิดหน่อยค่ะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีจ้ะ
อย่างนี้
ร้องเองตั้งเสียงเองค่ะ
ไม่ได้ ตั้งเสียงเองใช่
หรอ ตอนนั้นแม่ร้องเพลงอะไรจำได้ไหม
อุ้ยเยอะแยะไปหมด
อุ้ยนานแล้วเนาะ
อย่างแม่ร้องเนี่ย ดันไปร้องเพลงของคุณสมยศทัศนพันธ์นะ
หรอ
ป่าเหนือ
เออร้องเพลงผู้ชายเออ
ป่าเหนือ
ป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บาน
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
ลมฝนลืมใช่ไหมลืมใช่
และ
ลืมนะ
ไหม
แล้วก็ชนะเลยเหรอคะ
ใช่ อุ้ยคือแม่ขึ้นเวทีเขาเขาบอกเลยบอกว่าถ้าเออแม่ชื่อชื่อจริงนะสันทนาสุปัญโยเขาบอกว่าถ้านามสกุลนี้สุปัญโยมาอย่าไปอย่าไปขึ้นเลย
สันทนา
เฮ้ยเหรอ
จริงๆเพราะถ้าถ้าถ้าสุปัญโยมาแล้วไม่ต้องไปขึ้น
มันเหมือนแบบ ก็คือเธอยอมแพ้ไปเลยเฮ้ย
จ้ายอมแพ้ไปเลยจริง
เลิศ แต่เราก็ต้องประกวดอะเนาะเราจะมาโอ้
ๆต้องประกวดอ่ะคือ
ตังตัง
โอ้
ได้ตังค์ไม่ได้ไม่ได้ตังค์ไม่
ทุกครั้งคือได้
ตัง
ได้ตังค์มากลูก
ตังค์
ถ้วย
ได้ขันเงิน
ขันเงินเล็กๆ
ขันเงิน
ขันเงิน
แล้วพอขันเงินเราก็ไปก้าวเข้าสู่อาชีพเลยไหมคะ
ยัง ได้ขันเงินมาจนได้ได้ถ้วย
มันหลายที่จนเรียกว่าช่ำชอง
ได้อะไร ช่ำชองมากขึ้นเวที
โอ้เนาะมันแบบหืม
งานวัดนี่ต้อง
มันไม่มีแบบ
มันต้อง
ตื่นเต้นสั่นอะไรเลย
ต้องต้องมีเด็กหญิงสันทนา จะถามคนนี้ถามคนนี้
เด็กอ๋อ เราก็เห็นเขาเดี๋ยวเขาเหงาไงแม่
ไม่เหงา
เออต้องมีเด็กหญิงสันทนาขึ้น
ใช่เด็กหญิงสันทนาต้องขึ้น
และก่อนหน้าที่จะขึ้นน่ะฝึกยังไงแม่
ฝึกเอง ร้องเองลอยลมทั้งนั้นไม่มีดนตรีไม่มีอะไรพี่
ลอยลมทั้งนั้นแหละ ลอยลมทั้งนั้นไม่มี วิทยุมันเปิดไงหนู
ฮะ
เราก็ร้องตามไป
พี่ชายที่เป็นนักดนตรีคืออยู่อีกที่อยู่อีกอย่างที่หนึ่งแล้วแม่ตอนนั้นตอนเด็กๆก็ฟังในวิทยุแล้วเขาไม่ได้มีทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่
นานๆมาทีนึงเออ
เราก็นั่งรอ
ต้องรอรอฟัง
รอ รอฟังเรื่องจริง
นั่นแหละจำเอาอย่างนั้น
และหลังจากนั้นแล้วแม่เข้ามาร้องในไนท์คลับยังไงคะ
ตอนสิบสามขวบเนี่ยเข้ามายังเรียนหนังสืออยู่
ค่ะ
ก็ เอ่อไปร้องกับวงวงพี่ชาย วงนักเรียนส่วนมากจะร้องเพลงฝรั่ง
อืม อืม
จะร้องเพลงของเบนเดลี
มันร้องร้องยังไงมั่งนะแม่
เบน
เพลงมันเร็ว
โอ้โหเพลงมันเร็ว
อ๋อเพลงยากเนาะอ๋อ
Dynamite Dynamite เนี่ยเพลงอย่างเงี้ยต้องร้องแบบต้องเรียก
อ๋อ แล้วพลังแบบ
แผดเสียง
เขาเรียกแผดเสียงสมัยก่อนถ้าถ้าตอนนี้ถ้าทำอย่างนี้ก็เป็นลม
สุดๆอ๋อเหรอ เนาะหายใจไม่ไหว
ไม่ไหว
เป็นลมเนาะ
ต้อง
แล้วแม่ก็แล้วแล้วแม่แดงก็มาร้องในไนท์คลับแล้วก็ยาวเลยเหมือนกัน
ยาวพอพอได้ได้เข้ามาในในในคลับด้วยร้องยาวตลอดแล้วเราเราสองคนนะ คือมีงานตลอดเพราะเขาจ้างเขาจ้างยาว
แล้วแม่มีแบบว่าคอรหาบ้างไหมคะโอ้เป็นงานเต้นกินรำกินอย่างเงี้ย
อ๋อขนาด ป้าของแม่เองนี่นะ
โอ้
บอกว่าทำไมไปไปร้องอะไรในที่มืดๆอย่างนั้นน่ะเอ๊ะมัน ในคลับมันมืดใช่ไหมแล้วมันมันมัน
อ๋อมันเหมือนแบบอโคจรอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันมัน แล้วไม่กลัวเขาจับก้นเหรออะไรเงี้ยจะ
ว้ายเออ
ใคร
จับได้ง่ายๆเหรอแม่นะสมัยก่อนจับแล้วมือไวด้วยนะ
อ๋อ
เอาเบียร์ราดหัวเลย
เออถ้ามีแบบว่า
จับทำถ้าถ้าทำแม่ทำ
แต่มีใช่ไหมมันมี อ๋อ
แล้วแซวไม่เข้าท่าเนี่ย
เอ้า เออ
แซวเกี่ยวกับลูกกับลูกกับหลานนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้มาแซวบ้านฉันเนาะ
ไม่ไม่ลอยเลย ไม่ลอย
ไม่ใช่ไม่ลอยแบบลองนี่ไม่ลอย
ไม่ลอยไปเลยแล้วลอยแม่นด้วยนะ
ลอยไป แม่น
แล้วมา
แม่นจริงๆว่าตายังเด็กไงลูกตา
แล้วแม่ไม่กลัวเขาโกรธเหรอแบบคุณลูกค้าเขาโกรธเดี๋ยวไม่มาฟัง
ก็ ขึ้นโรงพักอ่ะ
เหรอ
ใช่ขึ้นโรงพัก
เขาก็โกรธเนาะ
ใช่
แม่แดงค่ะแล้วแม่แดงนอกจากร้องเพลงแล้วยังเป็นนักพากย์ด้วยใช่ไหมคะโอ้เอา
ใช่ อ่า อะไรนั่นนะเอ่อเคโก้เคโก้ที่แปลว่าตุ๊กแก
วอลต์ดิสนีย์อ่ะ ตุ๊กแก
เอ่อหนังของวอลต์ดิสนีย์
โอ้ เหรอ
แม่แม่ภาคเป็นเป็นเสียง คนที่เป็นแม่มดอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ใช่
เหมาะที่จะเป็นนางมาร
เลิศ
นางมาน่ะใช่
อ๋อแต่ทั้งเสียงแม่แดงแล้วก็แม่มาว่าเป็นมีเอกลักษณ์ค่ะเนาะมันแบบว่าเสียงแบบ
ค่ะ นางเอกไม่มีโอกาสได้
รู้เลย
ไม่ไม่ไม่
เป็นค่ะ
แบบไม่หวานหวานแววแว
ไม่ไม่
อ๋อไม่มีทาง
วอย่างนี้
ไม่มีค่ะ
เลยค่ะไม่มีค่ะ
แล้วพองานพากย์แล้วมางานแสดงไหมคะแม่หรือว่า
มามาด้วยมา
ตามมาด้วย
ตามมาด้วย
ส่วนใหญ่บทที่ติดต่อมาจะเป็น character แนวไหนคะแม่
ส่วนมากเป็นตัวร้าย
เป็นแม่มดอย่างเงี้ยเหรอ
แบบไม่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 ถึงกับแม่มดอย่างที่เล่นน้ำผึ้งขมเล่นกับหนิงอ่ะหนิงนิรุต
นิรุต
อ่าค่ะ
แม่เป็นตัวจวงจันทร์ตัวร้ายมากร้ายมากเลยนะแม่เล่นตอนนั้นคือเดินตลาดไม่ได้เลย
ตัวร้ายมากค่ะ คนเมื่อก่อนคนเกลียดนี่เกลียดจริงๆเลยเนาะ
เขาเขา อินนะ
เขาอิน
อืม
คนพวกพวกแม่ค้านี่เขาอินมากนะ
มากเขาเกลียด อืมอืม
จะเอาทุเรียนเฟี้ยงหน้านะ
โอ้
จริงแล้วแบบแล้ว
จริงมันเนี่ยเรื่องจริงเลยเนาะ
ไม่ขายไม่ขายของให้ด้วย
เหรอ
ขอซื้อบอกว่าโอ้ป้าตอนนั้นหนูหนูเล่นละครนะป้านะบอกว่าไม่
เพราะว่าร้าย โกรธ
ขึ้นมึงขึ้นกูเลย มึงเนี่ยทำอีนุ้ยนะ
เออใช่ ไปรังแกนางเอกใช่ไหม
แล้วไปงานวันเกิดเมียผู้ใหญ่บ้านไปไปทางเรือแล้วแม่เนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋อ
ว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมแม่ก็นั่งก็เกร็งอยู่แล้ว
อ๋อ
พอขึ้นพอขึ้นกำลังจะขึ้นนะนะ ตัวเจ้าของวันเกิดนะเมียเขา ผลักแม่ตกน้ำเลย
ว้าย จริงเหรอ
จริงๆลงไป
มันเข้ากับดนตรีมันเข้า
เฮ้ยมันมีเสียงเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์
จริงเหรอแม่
จริงๆ
เขาเกลียดมากเลย
เขาเกลียดมากผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่า แม่ไปทำเขาทำไมบอกก็มันทำอีนุ้ยอ่ะ
เขาเชื่อเขาอินมากๆแล้วแม่ไม่โกรธเหรอ
ฮะ จะอินมากเลย
โกรธทำอะไรได้
จะไปโกรธเขาได้ไง
อ๋อเขาเป็น
เดี๋ยวเราจะต้องเอาสตังค์จากเขาเอาไปร้องเพลง
เออ
แก้
นี่ไง
เออ
แค้นแก้แค้น
ต้องตอนพอพอออกพอตอนตอนคืนแต่งตัวออกมาร้องเพลง อีหน
อืมู
ทำไมในหนังเองเองไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ
เออ
อุ้ย
คนละแบบ
ให้ตังค์ให้รางวัลห้าร้อยบาท
ว้าย
สมัยก่อนห้าร้อยบาท
แพงมาก
คือ
ได้เยอะมาก
รวยอืม
บอกงั้นป้าอย่างนั้นป้าผลักหนูอีกก็ได้
<laughs> หนูยอม
ยอมยอม
อ๋อเพราะเราเขาเห็นตัวจริงเราแล้วไง
ใช่ตัวตัวจริงเราเป็นอย่างนี้
อ๋อ แม่เคยสัญญาอะไรกันไว้คะอยากรู้จังเลยเรื่องเนี้ย
ใกล้วันขึ้นไปทุกทีแล้วครับกับ Dance Night สบายเข่านะครับ อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ คุณแม่คุณพ่อคุณป้า คุณน้าคุณอาทุกท่าน มีดนตรีในหัวใจแล้วก็ชอบเต้นชอบมาอยากให้มาเจอกันมาสนุกกันมาขยับด้วยกันนะครับ แต่งตัวกันมาให้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโอกาสเดียวที่เราได้มาเจอกัน แล้วก็แต่งตัวกันแล้วก็เต้นกันสนุกกันครับรับรองว่ามานะครับถ่ายรูปสนุกแน่ถ่ายคลิปมันแน่นอนเลยนะครับแล้วเจอที่งานครับ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันกู๊ดเอจ สนับสนุนโดย ยาสีฟันกู๊ดเอจ
อยากให้แม่เล่าเรื่องตอนนั้นที่ทำรายการค่ะมีฉันทนาโชว์
ใช่
กับ Music Square เหรอคะ
ช่อง ช่องแม่เมา
ฉันทนาโชว์ก่อน
ฉันทนาโชว์
ค่ะ
ช่องห้า
แม่คิดเองเหรอคะ
ช่องนั้น แม่คิดเองทำเองฉันทนาโช้ว์
โอ
คือสมัยก่อนเนี่ยดนตรีตอนเย็นเนี่ยมันเป็นเหมือนความบันเทิงของคนยุคหนึ่ง
ค่ะ
ห้าโมงเย็นเนี่ยทุกคนจะเปิดทีวีเพื่อจะดูรายการ
ใช่
ดนตรีตอนเย็น
ในสดรายการ
รายการเพลง
แสดงก็ต้องหาโฆษณาหาอะไรรายการสด
สดไม่มีการ ไม่มีการเทปเออไม่มี
อ๋อ
ไม่มี
การ
อ๋อ
เทป
เทป
ไม่ได้อัดเทปนี่เนาะ
ไม่มีไม่มี
ไม่
เราก็ต้องตรงเวลาต้อง
เออค่ะ
ใช่ถึงเวลาเนี่ยต้อง
แม่จะ แม่จะมาได้อัดเทปเนี่ยปลายปลายแล้ว ตอนนั้นปีนั้นน้ำท่วม
เนาะ
แม่อยู่บางซื่อ ต้องแบกเทปเทปวิวอ่ะ
ไปส่ง
นี่เอาไปส่งช่องอ่ะต้องแบกอย่างนี้
ยอ แบกเทปส่งเองด้วย
ต้องต้องไปเอาไปส่งเอง
มันต้องส่งเพราะเขาจะต้องออกอากาศ
ต้อง
อ๋อ
เหมือน
แบก
โรงหนังอะที่ต้องขับรถไปส่งไอ้โรงนั้น
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่
เหมือนกัน
เอา
ลูก
เหมือนกันเหมือน
เทปไปส่ง
ใช่เอาเทปไปส่ง
กัน
อ๋อ
เหมือนกัน
ช่อง
แม่ค่ะแล้วแม่ตั้งแต่แม่มีหน้าที่ทำอะไรในรายการนั้นบ้าง
ทุกอย่าง
เป็นทุก
<laughs> everything
<laughs> ทำทุกอย่างเขียน
อย่าง
เขียนสคริปต์
เขียนสคริปต์
สคริปต์จริงๆมันไม่อะไรหรอก
อืม
จะเอาอะไรมาร้องงวดนี้ดี
จะเป็นใครมา
อ้าวร้องอันนี้เพราะฉะนั้นก็ต้อง
รับเชิญวันนี้
อ่า
เขียนเอาช่วงแรกสามเพลง เบรกโฆษณาอีกสามเพลงโฆษณาอีก
อืม
อืม
สามเพลงสุดท้ายปิดด้วยอะไรเห็นไหมมัน
อ่า อ่ามันก็มีช่วงช่วงอะไรของ
สคริปต์
ใช่
มันอย่างนี้
เป็นสคริปต์ออกมาใช่ไหมใช่
สคริปต์และการพูดคุยอะไรในในรายการ
เขาก็คิดสดเดี๋ยวนั้น
คิดสดเดี๋ยวนั้นพูดเดี๋ยวนั้น
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันจะประกาศเลยนะตัวเนาะ
อืม
เช่นตอนนี้วันนี้มีใครมาร้องก็คือรายการแต่ก่อนมันครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีมันไม่นานเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ในนี้ให้ได้
อ๋อ อ่าเราแค่รัก
อืม
เกิดเพลงเกินเนี่ยต้องตัดเพลงออก
รักษาเวลา
ใช่
อ๋อไม่ได้
ก็ไม่มีใครรู้
ใช่
แล้ว Music Square ล่ะคะอ๋อ
Music Square เป็นของช่องสามคือทางนั้นคุณประชาเป็นคนทำสคริปต์มีหมด
อืม
ว่าเราจะทำอะไรในอันแรกแต่พอเล่นเสร็จปั๊บว่างวันหนึ่งรุ่งขึ้นวันอังคารต้องมา
อืม ค่ะ
brief แล้วว่าเราจะทำอะไร
อืม
เราจะเล่นอะไรเราต้องต่อเพลงอะไรคุณคิดสินะอาทิตย์เนี่ยต่อเพลงทุกอาทิตย์เนี่ยตายไหมตาย
อ๋อ อืมเยอะเนาะแล้วแม่ก็รันคิวอะไร
แต่ได้ อ่ามันอย่างนี้พอ
ใด
brief เสร็จ เขาก็รู้แล้วคุณประจินทรงเผ่าก็จะไปทำเพลงคุณวิรัตก็จะไปทำเพลงแยกย้ายกันไป arranger นี่ต้องในโปรแกรมหนึ่งเนี่ยสามชั่วโมงเพลงเป็นสิบนะแล้วเราจะเล่นอะไรจำอวดเล่นอะไรในนี้ต้องใช้อะไรในนี้
ๆอ๋อ อ๋อฮะ อือฮึ เออ อ่าฮะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คนทำเพลงก็ออกไปทำเพลงเราก็ต่อเพลงไปต่อเพลงเสร็จเนี่ยวันเสาร์ซ้อมที่ช่องสามถนนเพชรบุรีตัดใหม่
อ๋อฮะ
วันอาทิตย์ไปที่ห้องส่งเพราะว่าวันเสาร์ทางห้องส่งจัดเวทีถูกไหมฮะแบ่งงานกันทำ
อืม
เราอยู่วันเสาร์เนี่ยซ้อมให้เสร็จซ้อมเปล่าๆก่อนแล้วพอวันอาทิตย์เนี่ยก็เล่นจริง
และสำหรับคนดูเนาะเวลาเปิดทีวีก็จะแบบเหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะแม่เนาะที่แบบว่า
ถูกต้องทุกคนจะนั่งอยู่หน้าจอ
ใช่ ใช่ เพราะหน้า
เนาะ
อืม
จอเพราะมันไม่
แบบวันนี้ใครมาวันนี้เพลงอะไร
ชีวิตมันไม่ ชีวิตมันไม่วุ่นวายเหมือนปัจจุบันนี้ชีวิตของทุกคนคือเรียนกลับบ้านทำงานกลับบ้านตอนเย็นมีทีวีให้ดูอ่ะสมัยก่อนเริ่มแรกก็ยังมีแค่จันทร์พุธศุกร์นะทีวีนะไม่ได้มี
โอ้ อืม อืม
อืม
ทุกวันนะ
เอาไม่ได้ว่า
เปล่า
เจ็ดวันอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่
เริ่มแรกยัง
ว้าย
ไม่
เอ้า
เท่าไหร่จริงๆเอาก็อยู่บ้านนอนกันไปดิ
แล้ววันที่ไม่มีทีวีทำไง ปิดจอดำอย่างนั้น
ใช่ไม่มีลูก
แม่ค่ะแล้วอันเนี้ยเป็น part ที่ชีวิตแม่ในการทำงานแล้วขยับมาอีก part หนึ่งชีวิตความเป็นแม่พอมีลูกๆก็ดังอีกอย่างเงี้ยแล้วแม่คิดว่าความทุ่มเทความห่วงใยตอนนั้นมัน
อุ้ยรุ่นนี้เขามีมีคนดูแลแล้ว
มันมากน้อยแค่ไหนคะ
ของ
พวก
ศิลปิน
อ๋อ
เขาก็จะมีแบบผู้จัดการมีอะไรมา
ก็
ผู้จัดการยังไม่มีแต่
ดูแลเออาร์ หรือว่าอะไรตอนนั้น
ไม่มีผู้จัดการ
เออาร์ น่ะถูกต้อง
อ๋อ เอ อาร์
เอ อาร์ ดูดูแล
คอยคอยมารับส่งคอยอะไร
ถูกต้องมีรถตู้ของบริษัทมาส่ง
รุ่นลูกละมีละ
ใช่
เราไม่ต้องไปเราไปทำงานของเรา
แล้วเราห่วงไหมแม่
ห่วงแต่ไม่ต้องมันสบายใจได้ว่าคุณระยะก็ดูแลเราลูก
ไม่ต้องตามประกบ
แต่
เรา
แรกๆเนี่ย ต้องต้องนานเหมือนกันนะดูแล
อืม
อืม
ลูกเนี่ยต้องไปด้วยเพราะว่าห่วงกำลังเป็นสาว
อืม
วัยรุ่น
รุ่นๆน่ะช่องห้านะตอนนั้นนะ
โอ้ห้องแตกเลยนะ
อัดอัดข้างในห้องแตกที่ดู
แต่ห้องแตกเลยค่ะ
ว่าต้องต้องย้ายเอาไปจัด
หรอ
จัดที่มีโลก
หลังโลกดนตรี
ไม่พอ
ดนตรีเวทีโลกดนตรีมีได้เพราะสาวสาวค่ะ
สาวสาวๆโอ้ขนลุก
อืม
นะ
จริงๆแม่
อ๋อ
เพราะห้องส่งมันแตก
เนี่ยโดน โดนวัยรุ่นนะเหยียบเหยียบเหยียดเท้าเนี่ย
อ๋อ แม่แม่อยู่ด้วย
เล็บหลุดเลยอยู่
เพราะมันแบบ
เราต้องไปส่งลูกไงฮะเราไปส่งลูก
ตะเกียกตะกายกันสุด
แล้วพอตอนหลังเนี่ยเราใช้วิธีเรามันมีโรงแรมอยู่ตรงกันข้ามเราไปอยู่โรงแรมตรงกันข้ามดูว่าคนมายังไงหาทางหนีทีไล่ไอ้แดงเขาจะคอยหลอกล่อเราเป็นคนขับรถถ้าเล่นเสร็จปั๊บเราจะขับรถออกเลย
ๆอ๋อเราจะมา
เราต้องเราต้องหลบเพราะไม่งั้นตายค่ะ
พี่ลีพี่ไหลไม่ได้ แล้วอย่างประสบการณ์ของตัวเองในการทำงานน่ะถ่ายทอดให้รุ่นลูกไหมคะแม่คอยแนะแนวทางให้เขาไหม
ไม่ค่อยจะบอกอย่างเดียวว่าเมื่อจะไปทำงานอย่าเยอะ
อืม เหรอ
เขามีอะไรกินกิน เขามีอะไร
นี่คือสิ่งที่เน้น
ค่ะ ต้องอดทนถ้าเธออยากจะเป็นนักร้องเธออยากจะเป็นคนทำงานด้านนี้เธอต้องอดทน
ต้อง
เท่านั้น
เหรอแม่
แล้วของกินกินง่ายกะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ยทั้งนั้นพวกนี้จะไม่กินอะไรวิลิศมาหลา
อ๋อ เหรอ
ใช่ต้องกินอยู่แค่เนี้ย
ใช่ ใช่
อันนี้คือสิ่งที่แม่สอนทำไมอะคะว่าเรื่องนี้มันสำคัญ
ไม่ ไม่ใช่สอนลูกคือมันเป็น
เราบอกเขาไว้ไม่งั้นคนจะเกลียด
วิถีชีวิตจะจะ
ใช่
คนจะ
ใช่
ใช่กลัวจะเกลียดว่าเรื่องมากเรื่อง
เกลียด เรื่องเยอะ
เราต้องอยู่ให้ง่าย
เยอะ
ใช่
เข้าไว้เนาะ
ใช่
เพราะบอกไว้เลยว่าเธออย่าทำเรื่องยากนะ
อืม
เธอต้องทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเธออย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากถ้าแม่รู้
อืม
เธอกับฉันมีปัญหากัน
อืม
ถูก
จบ
ใช
แม่ก็สอนลูกอย่างนี้เหมือนกัน
่
แค่นั้นค่ะ
แล้วทุกคนถึงแบบน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แล้วคนก็รักเขาทั่วบ้านทั่วเมืองนะแม่เนาะและเห็นบอกว่าความผูกพันกันตั้งแต่ทำงานมาดูแลลูกอีกแม่เคยสัญญาอะไรกันไว้คะอยากรู้จังเลยเรื่องเนี้ย
อืม
สัญญาอะไรกัน
ถ้าใครตายคน
เออ
ไว้
นั้นต้องไปแต่งงานแต่งหน้าให้
แต่งหน้าให้
เหรอ
ฮะ
ใช่คนที่ยังคนที่ยังอยู่อ่ะต้องไปแต่งหน้าให้คนตาย
ยังอยู่ ต้องไปแต่งหน้าให้
ทำไมอะแม่
ก็ต้องดูก็
กลัวไม่สวย
อ๋อฉันต้องสวยนะ
กลัวไม่สวยกลัวศพไม่สวย
ไม่ได้เราต้องสวยตายก็ต้องสวย
อืมเราอยากสวยอะเนาะจริงๆไม่ต้องถามแล้วเนาะแม่เนาะว่าผูกพันกันแค่ไหนหรือว่ารักกันแค่ไหนก็คือ lifetime
อือหือ
เนาะทั้งทั้งชีวิตก็คืออยู่กันอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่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  ใช่เราต้องขอบคุณฟ้าดิน
ค่ะ
ชีวิตเราสบาย ชีวิตเราได้ผ่านมาหมดแล้วแล้วเราจะทำอะไรอีกเราก็ทำให้ตัวเองแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ที่บ้านก็อย่าไปพอหกสิบแล้วชีวิตรันทดขอโทษคุณจะรันทดทำไม
อืม ค่ะ อืม อืม ใช่
ถูกต้อง
อืม
คุณจะไปทำให้ลูกเต้าคุณลำบากทำไมคุณจะไป ประจุไอ้ความทุกข์ความยากเช้าขึ้นมาคุณต้องแต่งตัวอย่างที่ฉันบอก
เออลุกขึ้น
เฮ้ยเขียน
นะเขา
มาเลย
เข้าไป
ลูกเขาเขาแต่งอย่างอย่างเนี่ยเขายังเยอะเยอะเยอะกว่าแม่แม่ไม่ไม่เยอะเท่าเท่าเขา
ไม่ได้เพื่อนเฮ้ยกลับไปนี่งวดนี้ต้องแต่ง
อะไร แม่แดงเบากว่าแม่เมาเหรอ
เนาะ
เบากว่าเราเบากว่าเหรอ
เขาไม่ค่อยแต่งไง
เบามาหมายความว่าแม่ไม่ถึงกับจะไปรดน้ำต้นไม้แล้วต้องแต่งตัวไม่คือแม่เนี่ยสวยอยู่ตลอด
เช้า
อ๋อเราไม่ต้อง
เวลาอยู่แล้ว
อภิมหาอมตะ
เราแต่งน้อยๆ <laughs> เอาต้องแต่ง
ไม่ละค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ย เรียนขอร้องเลย คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกจะต้องมาอย่าไปคิดว่า ฉันแก่แล้วลูกจะต้องมาเลี้ยงไม่ใช่ คุณให้เขาเกิดมาคุณต้องเลี้ยงเขาจนกระทั่งคุณตาย
เหรอ
ถูกต้อง
ต้องทำอย่างนั้น
ต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันมีลูกแล้วพอเขาไม่
ใช่
ใช่คนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้แม่
เฮ้ยไม่ได้ คุณเป็นคนทำให้เขาเกิด
อื
เขาไม่ได้บอกนะฉันจะเกิดแล้วให้ทำทีเปล่า
ม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกแม่ก่อน <laughs> ค่ะ
ฮะใช่ไหมเพราะฉะนั้น แหม่มกับเมย์จะนั่งงงทุกครั้งเธอไม่ใช่เรื่องของเธอนี่เรื่องของฉัน
อ๋อ นี่ไง
เธอเป็นลูกฉันฉันเป็นแม่เธอฉันต้องดูแลเธอจนกระทั่งฉันตาย
อืม โอ
ไม่ใช่เธอมาดูแล้ฉันไอ้สองคนนั่งอ้าปาก
งงเลย
ใช่ไหมฮะมันคือเรื่องจริงเพราะฉะนั้น
อืม
ชีวิตคุณคือชีวิตของคุณเพียงแต่จะคุณจะทำให้มันดีขึ้นหรือเลวลง
อ่าอยู่ที่มุมมองเรา
ใช่ไหมคะ อยู่ที่มุมมองค่ะโลกนี้สวยงามเราเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตเรา
อืม
เป็นไปได้
โอ้
นะอย่างนั้นสวอย่าเช้านะคะขอร้อง
จริง สวนะคะลุกขึ้นมาค่ะ
ขอร้อง
ลุกอ่า
ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบแล้วมีความ
ถูกต้อง
ใช่
สุข
แต่ไม่ไม่ใช่หลงตัวเอง
ไม่ไม่ต้อง
อืม
อย่าหลงตัวเอง
ถึงไม่ต้องถึงกับตื่นมาแต่งหน้าแบบคุณสุดาแล้วนะคะ
ค่ะ
ความเย็นแบบไม่ร้อนรุ่มอยู่ตรงหน้าเต่านี้เองค่ะ และแน่นอนแผ่ปกคลุมมาถึงทำให้เช้าวันนี้สดใสไปเลยค่ะ กับเรื่องราวและมุมมองของวัยเก่าทั้งสองท่านนี้ ที่เหมาะเหลือเกินค่ะ กับคำว่า The Oldie Idol รุ่นใหญ่ไฟกระพริบค่ะ คุณผู้ชมคะความสุขเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะคะ และวันนี้เราก็มีอีกมุมหนึ่งของคนยุคใหม่ ที่นำความชอบความรักของตัวเองมาสร้างความสุข แถมยังเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยค่ะ เรามีช่วงใหม่ของรายการนะคะ ช่วงนี้อยากให้รู้จักกันอีกมุมหนึ่งของวัยใสๆที่มีกิจกรรมที่ทำให้ชีวิตมีความสุข และใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ได้ดีทีเดียวค่ะ ไปเจอวัยใสวัยซนคนนี้กับณัฐรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมเคยเป็นไหมครับ หลายครั้งที่เรามองรูปตัวเอง บางทีเราก็เป็นใครก็ไม่รู้ เป็นตัวละครบ้าง เป็นตัวเอกบ้าง เป็นตัวร้ายบ้าง แต่วันนี้เรามีสุดยอดการแต่งเป็นอะไรต่อมีอะไรที่เขาเรียกกันว่า คอสเพลย์ คุณผู้ชมครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเขามีตำแหน่งแชมป์กันด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อออนค่ะ วันนี้เขาเป็นลูซี่จาก Cyberpunk Edge Runner ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเทมสรณาขุนพลพิทักษ์ครับ วันนี้คอสเพลย์เป็น Al Haitham จากเกม Genshin Impact ครับผม
ทุกอย่างเริ่มต้นจากอะไรมาจากไหนทำไมอยู่ดีๆเราถึงแบบเฮ้ยมาแต่งคอสเพลย์ครับ
ตอนเด็กๆเราเป็นคนที่ชอบ เล่นเกม ชอบดูการ์ตูน ชอบอ่านการ์ตูนอยู่แล้วอะเนาะแล้วบางที
ก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ไหมแล้วบางทีเราแบบว่าเล่นกับเพื่อนข้างบ้าน เหมือนแบบว่า roleplay กับเพื่อนข้างบ้าน เป็นตัวละครตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือน เหมือนความอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วพอเราโตมาเนี่ยเราได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าคอสเพลย์แล้วคอสเพลย์เนี่ยมันรวมหลายศาสตร์ มันไม่ได้มีแค่การแต่งตัวอย่างเดียว มันมีทั้งการทำชุดทำพ็อปทำผม การแสดงออกหลายแบบ มันก็เลยน่าสนใจแล้วเราก็เลยแบบว่าลองแต่งคอสเพลย์ดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเนี่ยแหละใช่เลยอย่างที่เราต้องการ
แต่ผมว่าทุกคนก็เคยเป็นนะ ผมก็เคยนะอาบน้ำแล้วก็ทำผมเบจิต้าอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้มีชุดอย่างนี้ไงถ้ามีเราก็คงใส่แหละแล้วจากที่เริ่มเป็นจากเป็น
ใช่
hobby เป็นสิ่งที่เราชอบ แล้วจนมาค่อยๆ กลายเป็นอาชีพใช่ไหมครับ แล้วแล้วอย่างนี้ ทางบ้านแบบคุณพ่อคุณแม่แบบโอเคไหมหรือว่าเฮ้ยอยากให้เป็นวิศวะอยากให้เป็นอะไรอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่าแบบทางบ้านว่ายังไงบ้างครับ
อันนี้ต้องเรียกว่าที่บ้าน
ครับ
โชคดีที่ที่บ้านเขาค่อนข้างปล่อยเขาแบบ
อืม
ทำอะไรก็ได้ขอให้มีความสุขแล้วเขาก็เห็นเรามีความสุขเขาก็โอเคค่ะ
อ๋อ ได้อะไรจากคอสเพลย์บ้างครับ
ตอนนี้ก็คือผู้ชายอ่ะเนาะมันไม่ได้มีทักษะในการแต่งหน้าอยู่แล้วเราก็ได้เรียนรู้ในทักษะการแต่งหน้าจากการคอสเพลย์นี่แหละเราก็ทำให้เราแต่งหน้าเป็นแต่งหน้าเป็นไม่พอเราได้เรื่องของการเซตวิกทำชุดทำผมครับสิ่งของต่างๆขึ้นมา มันก็เป็นเหมือนทักษะหนึ่งที่แบบเอาไว้ต่อยอดได้หลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับผม
อืมใช่ครับจริง
แล้วก็เรื่องการแสดงเรื่องทักษะเรื่องความมั่นใจในตัวเองด้วยเวลาเราคอสเพลย์เราก็ต้องมีความมั่นใจในการแต่งตัวในการเป็นตัวละครตัวนั้นๆเราก็ได้ตรงนี้มาด้วยครับ
ที่สำหรับเราเป็นจุดที่เปลี่ยนที่สุดก็คือเด็กๆขี้อายมากจริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยรักตัวเองอะรู้สึกแบบ
อืม
เอ่อ ทำหลายๆอย่างไม่ค่อยดีเพราะแบบเราก็ไม่ได้เรียนเก่งขนาดนั้นแต่แบบคอสเพลย์เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเราภาคภูมิใจกับมันได้อะค่ะแล้วก็ทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น
อืม
อ่าฮ่าคุณผู้ชมครับ เวลาช่วงนี้หมดแล้วครับ ติดตามเราต่อใน live stream ของเพจน้องใหม่ The Idol Indie พี่เต๋ายังมีเรื่องราวดีๆมาบอก ส่วนวัยรุ่นวัยเก๋าเราไปพบกันต่อใน live stream นะครับ
ใกล้วันขึ้นไปทุกทีแล้วครับกับ Dance Night สบายเข่านะครับ อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ คุณแม่คุณพ่อคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่าน มีดนตรีในหัวใจแล้วก็ชอบเต้นชอบมาอยากให้มาเจอกันมาสนุกกันมาขยับด้วยกันนะครับ แต่งตัวกันมาให้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโอกาสเดียวที่เราได้มาเจอกัน แล้วก็แต่งตัวกันแล้วก็เต้นกันสนุกกันครับรับรองว่ามานะครับถ่ายรูปสนุกแน่ถ่ายคลิปมันแน่นอนเลยนะครับแล้วเจอที่งานครับ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เรามาเมาส์กับพี่แหม่มกันต่อค่ะ เมื่อกี้ที่พี่แหม่มบอกว่ามีความลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเกี่ยวกับเรื่องที่พี่แหม่มเนี่ยยังดูแบบสาวสาวสาวอยู่หรือเปล่าคะ
แหมแต่จริงๆถ้าเห็นเมื่อก่อนนะคะจะไม่ใช่คำนี้เลยจะเป็นคำว่าแก่แก่แก่
มันมีช่วงนั้นด้วยเหรอพี่แหม่ม
ใช่คือเป็นคนไม่ดูแลตัวเองจนวันหนึ่งอายุห้าสิบสี่ผิวที่มันไม่ดีเนี่ยมันฟ้องเป็นคนที่ผิวแห้ง
ค่ะ
หยาบกระด้างหน้าผากมันก็จะลากเป็นเส้นๆแถบหางตาเป็นริ้วๆร่องแก้มลึกมากผิวไม่เสมอกันโมเมบอกพี่แหม่มต้องทาครีมพี่ไม่ชอบทามันเหนอะมันเหนียวมันร้อนวันหนึ่งเราก็ ดูทีวีเห็นน้องเข็มตีสิบ บอกว่าอายุ
ค่ะ
ห้าสิบสอง ซึ่งแบบใกล้กันกับเรามาก แต่ทำไมเขาดูดีดี คุณเข็มบอกว่าเขาใช้เซรั่มคริสตานะคะ ซึ่งเป็นเซรั่มที่บางเบามาก แล้วก็ทาแล้วสบายผิว คำนี้คำเดียวที่ทำให้พี่แบบเอ้ยอยากลอง นี่คือคริสตาที่บอกเนื้อเข้มข้นมาก ทาแล้วซึมง่ายถูกจริตแหม่มมาก ทาแค่ตอนเช้าก่อนนอน ตัวเดียวจบเลย ผลจากที่ใช้ครั้งแรก ตรงที่มันแห้งสากกระด้างชุ่มชื้นขึ้น ผิวนุ่มขึ้นมาก แล้วก็คริสตาเนี่ยเป็นเซรั่มตัวแรกที่ใช้จนหมดกระปุกตัวเองใช้มาต่อเนื่อง ตอนนี้จากที่เคยมีริ้วรอยหน้าผากนะคะ ใต้ตาร่องแก้มที่เป็นริ้วรอยแลดูเบาลงหมดเลย ผิวสม่ำเสมอที่สำคัญคือพี่ไม่เคยออกไปพูดเรื่องครีมที่ไหน เรามั่นใจเรากล้าจะพูดว่าคริสตานี่เป็นเซรั่มตัวแรก เพราะว่าใช้เองจริง ๆ และวันนี้พี่มารายการน้องเต๋าครั้งแรกแหม่มมีโปรสุดคุ้มที่สุดมาให้คุณผู้ชมนะคะ
เอาแล้ว
ลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และมีแค่ร้อยสายเท่านั้น รีบกดโทรมาตอนนี้เบอร์ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน หรือ ไลน์ แอดคริสตาปกติเซรั่มคริสตาตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้ซื้อ หนึ่ง แถมกันแดดอีกหนึ่งจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไม่พอมาครั้งแรก แถมแบบเดียวกันให้อีก หนึ่ง เซตนะคะ เพราะฉะนั้นเซรั่มสอง กันแดด สอง สี่ ชิ้นทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ปกติคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ฟังอีกทีนะคะว่าโปรวันนี้มีอะไร ซื้อ หนึ่ง เซตคริสตานะคะ แถมอีก หนึ่ง เซตค่ะ คุณจะได้เซรั่ม สอง กระปุกกันแดด สอง หลอด สี่ ชิ้นเต็มๆ ปกติ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หมดเนี่ยน้องเต๋าใช้ได้นาน สาม เดือน เฉลี่ยแล้ววันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น คริสตาเซตนี้ได้ครบทุกอย่างทั้งบำรุงทั้งกันแดด
โปรดีๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง สามสิบ สายแล้วค่ะ ขอเพิ่มได้ไหมคะ
พี่ให้เพิ่มเลยค่ะอีก ห้าสิบ สาย รีบโทรค่ะ โอกาสสุดท้ายค่ะ โปรนี้สุดคุ้มลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อ หนึ่ง เซตแถมอีก หนึ่ง เซต เซรั่ม สอง กระปุก กันแดด สอง หลอด ทั้งหมด สี่ ชิ้นนี้ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ย้ำเลยโทรมาก่อนเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน เงินไม่พร้อมไม่เป็นไร มีเมื่อไหร่ค่อยจ่าย แต่ต้องกดโทรมาจองสิทธิ์ก่อน ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน หรือ ไลน์ แอด คริสตา
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แหม่มมากเลยนะคะ ที่มาบอกเคล็ดลับกันค่ะ
ยินดีค่ะ
จะได้สาวๆๆแบบนี้ตลอดกาลเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ